One day trip สำหรับพัชรีนะคะ บุคคลที่เหงาเหงา กินคนเดียว เที่ยวคนเดียว ตัดสินใจไปคนเดียวเหงาเหงาคนเดียว โดยที่เราไม่มีการเชิญเพื่อนชวนเพื่อนอะไรทั้งสิ้นเลยนะ และวันนี้เราก็ได้ตัดสินใจไปที่โรงเรียนนายร้อยพระจอมเกล้านะคะ จังหวัดนครนายก เราไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนอ่าเขาชะโงก
แกเล่นฉันแล้วฉันเข้ามาในโรงเรียนแล้วใช่ปะแล้วคือมันไม่รู้ต้องไปทางไหนต่ออ่ะกูจะบ้า
นครนายกกันนะ
เดี๋ยวนะคะ คือฉันต้องไปถามตรงไหนอะคือดูดิ ฉันต้องไปถามคนไหนก่อน หอประชุม คือมันอยู่ตรงไหนอะคือครั้งแรกในการมานะ แล้วคือฟิลมาคนเดียวเลยจ้าอืมต้องไปถามใครวะแล้วคือฉันขับมายิงตรงแบบตรงอย่างเดียวแหละคือตรงอย่างเดียวเลย ฉันต้องไปถามใครอะฉันไม่เจอใครเลยอะเดี๋ยวเราไปหาถามคนอื่นเขากันนะคะว่าไอ้สนามกิจกรรมอะไรเงี้ยมันอยู่ตรงไหน เจอแล้วนะคะ มันอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล แล้วก็ไปทางคาเฟ่นะ แกฉันก็หลงมั่วหมดนี่ไงมันจะมีป้ายบอก แล้วก็นี่ค่ะมีป้ายนี้บอกเลย
เข้ามาก็จะเจอลานจอดรถนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟคาเฟ่นะคะ ส่วนอีตัวจำหน่ายตั๋วจะอยู่ตรงโซนข้างหน้าเลย เราสามารถไปซื้อตั๋วกิจกรรมได้เลยนะคะ ก็จะมีรายการตามนี้เลยนะ แต่สำหรับพึ่งพึ่งซื้อไม่เยอะนะ เพราะว่าด้วยความว่าเรามาคนเดียวเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะ อย่างแรกเลยพุ่งตรงไปที่ยิงธนู นี่เลย ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ครูฝึกใจดีมากๆ ถ่ายรูปให้ด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะ เขาจะมีการสอนวิธีการยิงธนูนะคะ แต่แอบบอกเลยว่าแอบช้ำตรงข้อมือนิดนึง คือเชือกมันไปโดน กระแทกแบบเจ็บ ตอนยิงไม่เจ็บนะ ก็มีความแม่นนิดนึง ต่อมานะ คือไปเล่นบีบีกันแหละ แต่ว่าเราอะไม่ได้ถ่ายรูปไว้ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยนะ เกรงใจพี่เขา เราก็เลยหันไปเล่นตรงพวกยิงตุ๊กตานะคะ แล้วก็ปาโป่งนะ ก็ได้แบบสองตัวให้น้องที่ปาโป่งไปตัวหนึ่งนะ feel แบบสนุกมาก แนะนำให้มานะคะ พาเด็กๆมาได้นะ เด็กๆคือแบบน่าจะปลื้ม มีปั่นจักรยานด้วยนะ อีนี่ก็ feel ไง feel อยากปั่นจักรยานนะ
ฟิลเขามาเล่นกันนะคะ
ก็ไปปั่นจักรยานจ้า
แต่พัชรีก็ไปจักรยานจ้า
คือบรรยากาศดีมาก ลมเย็นมากนะคะ ปั่นจักรยานแค่ สี่สิบ บาทเอง ครึ่งชั่วโมงนะ ก็คือปั่นไปเลย แต่จุด peak ของชีวิตคือ story ดิฉัน ปั่นไปปั่นมาจ้า ฝนตก เหงากันแล้ว เจอฝนไปอีก โคตรจะเหงา ปั่นคนเดียว ฝนสึกตกไม่มีที่หลบฝน ก็ต้องหลบใต้ต้นไม้นะคะ คือแบบ story วันนี้ฉ่ำเปียกที่สุด แต่ถามว่าได้บรรยากาศไหม คือแบบบรรยากาศดีมาก พอฝนหยุดนะคะ ก็คือแบบหมอกเหมิกเต็มไปหมดเลย feel คือหน้ากางเต็นท์